ผู้จัดการตอบแล้วความสัมพันธ์เก๋ไก๋แน็กแค่งอนหรือเลิกกัน ต่อมเผือกชาวเน็ตกระตุกรัวๆเมื่อคู่รักป้ายแดงเปิดตัวคบกันไม่ทันมีประเด็นให้เอะใจอีกแล้ว ก็เมื่อสาวสวยเก๋ไก๋สไลเดอร์ไปคอมเมนต์ในช่อง ติ๊กต็อก ของแฟนหนุ่ม พี่แน็กเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถทัศนคติดี ไปงานไหนก็มีสติในการตอบคำถามมากๆ ขอให้พี่โชคดีอย่างที่อวยพรให้เก๋ไก๋ และขอให้พี่มีความสุขมากๆค่ะ เก๋ไก๋ยังได้ลบรูปคู่กับแน็กจนเกลี้ยง ติ๊กต็อก และพบว่าคลิปของเก๋ไก๋และก็แน็กที่เป็นคลิปคู่ใน ติ๊กต็อก ก็ถูกลบหมดหรือว่าซ่อนคลิป งานนี้สื่อมติชนไม่รอช้าติดต่อสอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของเก๋ไก๋ น้องไม่เป็นอะไรเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อยากลบคลิปเปิดคลิปอะไรปกติอยู่แล้ว ถามว่างอนหรือว่าทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า ผู้จัดการก็ชี้แจงว่าไม่แน่ใจ เพราะเป็นความสัมพันธ์ของน้องสองคน ถ้าเป็นแฟนคลับของเก๋ไก๋มานานจะรู้ว่าเขาบล็อกกัน unfollow กันแบบนี้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ก่อนจะเปิดตัวอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่ารอฟังความจริงจากปากเจ้าตัวกันดีกว่านะคะ